สวัสดีครับพบกับผมนะครับ waygrit นะ วันนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับ artifact อันหนึ่งนะ ซึ่ง artifact เนี้ยมันเก่ามากคือแทบจะน้อยมากที่ใช้ชิ้นนี้เลย ยังไงชิ้นใหม่มันก็ดีกว่า ซึ่งนั่นคือแฟก lavawalker นั่นเองนะ ซึ่งหลายคนสงสัยว่าพี่ครับพี่ครับมันดีไหม มีใครใส่ได้บ้าง แต่ทำไมถึงต้องใส่ วันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับเซต lavawalker นะครับมันช่วยอะไรได้ 2 ชิ้นนะครับมันจะเพิ่มต้านไฟ 40%เลย ส่วน 4 ชิ้นเนี่ยสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 35%แก่มอนที่ติดไฟนะ ซึ่ง 2 ชิ้นเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้กันเลย มันจะไปดีที่ 4 ชิ้นเลยนะ ถามว่าใส่ได้ไหมเซตลาวา ใส่ได้ครับ แต่มันไม่คุ้ม ย้ำนะครับ มันไม่คุ้ม เพราะยังไงเราก็เอาแฟกลาวาเนี่ยไปย่อยเป็นแฟกอันใหม่ได้เลยนะ แล้วถามว่ามีใครใส่ได้บ้างนะครับ ถ้าดีๆเนี่ยต้องเป็นตัวที่ตีติดไฟได้ตลอดเวลาเลย ส่วนมากก็จะเป็นตัวที่ใช้สื่อเวทนะครับ ก็จะเป็นคลีคลีก็ใส่ได้เพราะตีปกติ skill และ ulti เขาจะตีเป็นธาตุตลอดเลยนะหยานเฟยก็ใส่ได้โยอิมิยะก็ใส่ได้ เพราะยังไงเซชินะว่ามันก็ดีกว่าใช่ไหมของโยอิมิยะเซงหลิงก็ใส่ได้นะ ยังไง emblem มันก็ดีกว่าเยอะเลย ทีมเผาไหม้นะครับ เอมิลี่ใส่ได้ไหมคินิตใส่ได้ไหมนะครับคำตอบคือใส่ไม่ได้นะ เอาจริงๆนะ เอมิลี่ใส่ยำ2 Gladiator 2 Golden Tube ยังจะดีกว่า เพราะเอมิลี่เนี่ย damage เขาก็มาจากค่าพลังโจมตีเลย หรือจะใส่เป็น4 Golden Tube ก็ได้นะ ก็ Golden Tube เนี่ย damage ก็มาจาก skill ธาตุเลย เอาจริงๆนะ ยังแรงกว่า เพราะ damage 4ลาวาเนี่ยความแรงแทบจะไม่แรงเลยนะ เอมิลี่เนี่ยเขาเกิดมาเพื่อเล่นเผาไหม้อยู่แล้ว ซึ่งการเล่นเผาไหม้เนี่ยคุณไปใส่ซีอันฟินิตยังจะดีกว่าใช่ไหมยังไงมันก็แรงกว่า 50%อยู่แล้ว damage ต่างกันเยอะเอามากๆ ส่วนคลินิกยังไงยังไงเซตที่ดีกว่าคือ 4 Obsidian นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าหามาใส่เลย ย่อยได้ย่อยนะครับ ทีม Reverse Melt นะครับ Reverse Melt คืออะไร มันก็จะคล้ายๆกับ melt ปกติเลยนะ ซึ่ง melt คือการทำปฏิกิริยาระหว่างไฟกับน้ำแข็งนะ ซึ่งการทำงานคือเราแปะธาตุน้ำแข็งใส่มอนก่อน แล้วตามด้วยไฟนะครับ Reverse Melt เนี่ยเหมือนกับ melt ปกติเลย เราแปะไฟก่อนแล้วตามด้วยน้ำแข็งนะ มันจะสลับสลับกันเลยนะ ซึ่งการทำ damage เนี่ย lavawalker เขาจะคิดจากมอนที่ติดไฟ 35%เลยนะ ซึ่งต่อให้ทำ damage ไม่ว่าจะธาตุอะไรเมื่อมอนติดไฟอยู่ มันก็จะคิดส่วนนั้นเลย ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยทีม Reverse Melt เขาจะใส่กันเยอะมาก แต่ปัจจุบันเนี่ยแทบจะไม่มีกันแล้ว อย่างที่ใส่ได้นะครับ ก็จะเป็นโรซาเลีย พี่วิทลี่ ซึ่งโรซาเลียเนี่ยเมื่อก่อนถ้าใส่ลาวา ulti มันจะแรงออกมากๆ ซึ่ง damage ส่วนใหญ่มาจาก ulti นั่นเองนะ แต่ปัจจุบันเนี่ย emblem ไปใส่ดีกว่า ใส่ emblem ดีกว่า ถูกไหม ซึ่งพี่วิดดี้เนี่ยไปใส่ hunter ยังจะดีกว่าเลย ยังไงค่า damage มันก็แรงกว่าอยู่แล้ว โดยสรุปนะครับ ใครได้หูเต่าแล้วจะฟาร์มดันเซตไฟลาวา คุณไปใส่เซตไฟดีกว่า เยอะเลย ได้ lavawalker แล้วคุณเอาไปย่อยซะ ต่อให้แบบลาวาออฟดีมากๆ ชิ้นใดชิ้นหนึ่ง คุณเอาชิ้นไหนก็ได้ ไปใส่ให้สักส่วนดีกว่านะ หรือจะเก็บไว้เป็นทางเลือกกับเซตอื่นที่ดีกว่านะ1ชิ้นเลย นอกนั้นเนี่ยคุณไปใส่ซีคิมสันดีกว่า lavawalker คุณได้มันมาแล้ว ก็เอาไปย่อยมันซะ มันไม่ได้ใช้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับผม ขอบคุณสำหรับคอนเทนต์นี้เด้อไปแล้วนะ ไปละ